ร้านข้าวกะเพราผี เว็บ
เดี๋ยวสิตัวลอย
ว่าเนี่ยเฮ้ยดิ
โอ้ที่ไหนได้
แกไม่รู้ว่าเราไม่ได้ถ่ายที่หน้าแกนะพี่น้อง แกก็ ร้านข้าวกะเพราผี เว็บ ดีครับน้องยินแท้ได้รถจกอันนี้ลูกกะเพราผีนะเนี่ย ยิ้มล่ะ
เมื่อบ่าย 3ตอนแรกอายว่าสิเมื่อแหละมันบอกว่าจะเฝ้าเมื่อให้ละให้ของเส้นไหวให้มันเมื่อได้
เราพูดถึง
ปล่อยบ่าย 3เขาก็จะเมื่อ
พูดถึงช่องดังใช่ไหม
แล้ว
ช่องดังนะ
แล้วพอกลับปั๊บยังไงรู้ไหม รถพี่เชเนี่ยไปเหยียบตะปู ปุ๊บ พูดรถหัวเลยไปนะ
ช่องนั่นแหละช่องอยู่หน้าหัวกันแหละนะ
เอาเหรอ
ช่องไหนกูชินอะไรนะเออ นี่
แล้วทีนี้ อ่ะแกว่าอะไรวะ รถเหยียบตะปูอุ้ยเป็นเพราะไอ้เจ้าพ่อใช่ไหมไม่ใช่เพราะตะปูนี่แหละแกบอก แต่พี่ก็ไม่กล้าบอกมันเนี่ยเดี๋ยวมันจะได้ที่
เฮ็ดยังอยู่ครับตอนนี้
อะไรครับกะเพราครับ
รัดคิวเลยรัดคิวก่อนก็ได้ รัดคิวก่อนเลยรัดคิวก่อนก็ได้
ไข่ดาว
ไข่ดาวด้วยให้รัดคิวเลย
ไข่ดาวไม่สุก
ไข่ดาวไม่สุก แต่ว่าไข่ดาวพี่ต้องสุกนี่ต้องสุกนะ เออต้องอยู่เหนือลมใช่ปะ มันต้องแค่ ถ้าใส่สมุนแล้วมันไม่ได้เต็มจอว่ะ
เจ้าขออร่อยนึงครับ
ได้
เดี๋ยว ขายบิวได้ตัว เดี๋ยวสิตัวลอยไปวังมุ่นกันแบบบาดเทศนี่นี่ก็จะนั่งเล่นกับลูกนั่นไป ฮัลโหลสวัสดีครับ
อันนั้นคือตัวจริงของกะเพราผีนะ บูลลี่บูลลี่
เรียบร้อยครับเอครับเรียบร้อย เริ่มเคี่ยมครับ เรียบร้อยแล้ว อ๋อยัง
ธุรกิจเราหลายเลยพี่น้องธุรกิจหลายเลย
ผมให้เขาไอ้ลูกค้าก็ได้เอเดี๋ยวถ้าจังกันก็ได้ครับไอ้
ใหม่ใหม่แน่แม่
ไม่อยากไอ้ครับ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 
ใหม่แน่แม่ใหม่แน่แม่
ระดับดีเจเด้อ บรรยากาศดีดี
นั่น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 จีบกันไปด้วยแล้วก็ผัดกะเพราไปด้วยนะพี่น้อง ดูสินะ
ไม่ได้อยากให้ไปนั่งหรอก
บ่อยากให้ไปนั่งผู้ดีว่าเนี่ยเอ้ยดิ
โอ้ที่ไหนได้
แซ่บบ่น้องานนี่บาดนี้เนาะ
เครียดที่ยังนี่ย้อนมาบ่ส่วน
งานว่าบ่ส่วนเนี่ยพี่น้อง
ตอนนี้คือเวลาเลิกงานแล้วนะครับ
อ๋อเวลาเลิกงานใช่ไหม
คุณพี่น้ำเต้านี่ก็เวลาเลิก
เอาผมเลิกแล้วเนี่ยมันก็4 โมงเย็นแล้วเนอะ
นี่4 โมงเย็นแล้วนะนี่ นี่เราต้องไอ้ที่มัน
ต้องทำงาน
เพราะอะไรนี่
มันเป็นแดด
เป็นไงบ่
มันเป็นสวีดิชนะฮะเมืองตะวันไม่ตกดิน
อ๋อ
แกก็คือกระสาดอะไรลงไปนะพี่น้องจั่ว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 เลย เออเออเออ หอยน้ำมันลงไป แกไม่หวงสูตรนะ <laughs> ที่อื่นก็ไล่หนีแล้วนะมาถ่ายแบบนี้เนาะ
เอาเลย
อันนี้กี่ชุดนี่เนี่ยสามสี่ชุดเนาะ
ครับสี่
อ๋อไปก็จะจวดแล้ว แล้วแกเก๊กหน้าหล่อนะจริงๆแกไม่รู้ว่าเราไม่ได้ถ่ายที่หน้าแกพี่น้อง แพนกล้องขึ้นไปนะ เอามาคู่กันพอดีเลยมาคู่กันพอดีเลย
ย่าน
มาคู่กันพอดี
งานผักบาทที่นี่จังไงมา
เนี่ยขอใช้ปกมั่งนี่ละปั๊บ
ว่าเพิ่นบ่ไปเพิ่นก็ย่านโควิดเพื่อน
ท่านน่ะ มีความย่านอยู่ป่ะ
เราน่ะกลัวแกไป
ถ้าอยู่หน้ากล้องแกจะล้างนะพี่น้อง <laughs> ถ้าไม่อยู่หน้ากล้องแกจะจับโยนลงไปเลย เสร็จเรียบร้อยกะเพราผี จัดลงหม้อลงถ้วยลงชาม อ่ะไปพี่น้องไปลองกินน้ำกันนะฮะ เชฟท็อปกะเพราผีจุมจังครับข้างโรงเรียนจุมจังนะครับอำเภอศรีราจังหวัดกาฬสินธุ์นี่แหละครับบ้านจุมจังนี่แหละครับ หมูเน้นๆนะฮะ